สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเชโน OK เด้อ มื้อนี้แนนสิลงไปใส่บาตรเนาะทุกคน นี่ ใส่บาตรวันศีล เฮาลงไปกับน้องเตย น้องเตยยังบ่มา ดຽວเฮาย่างลงไปนะทุกคน เด้น้องเตย
สบายดี
ไปสองคน เปิดประตู
อันนี้บ่ได้ โอ้ย โอ้ย
สายละ แต่ว่าเขาลงไปแล้วก็บ่จัก
ลงมาลงหลัง
ดี เฮาก็ออกมาแต่เฮือนแล้ว
ย่างไว
ย่างไวๆ เพิ่นว่า ย่างหยังไวแท้
โอ้ย ย่างคือนักเลง
นี่
มีการแนมอีก
อิหยังคือหยัง
แนมเนาะ มีคนแนม แนมกะยา
น้องเตยเพิ่นย่างไวขนาดเลย เพิ่นยังบ่ทันเพิ่นว่า
อ้าว สายละ คือไปตื่นสายเลย มันสายอีก
เตย
บ่เห็นดอกยิ้มก็ได้
<laughs> บ่เห็นดอกยิ้มกับเพิ่นว่าใส่แมสอยู่ เดี๋ยวลงฮอดวัดแล้วเฮาสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ย่างก่อน ย่านบ่ทัน ย่านเพิ่นใส่แล้วก่อน ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดวัดแล้วนะทุกคน เอ๊ะ ยังมีคนลงอยู่ คิดว่าเขาเจ้าลงเบิดแล้วได๋ <laughs> คิดว่ายังแต่เฮาสองคนเนาะเตย พากันย่างไวแล่นนำ ย่านบ่ทัน <laughs> นี่ฮอดวัดแล้ว ฮอดวัดแล้ว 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 แล้วบ่เกี่ยวข้าว
ยังแหละ ยังเช้าให้
อ๋อ คนบ่หลายปานใด ปลดเกิบแต่พี้ซะบ่ โอ้ย ปลดอยู่ในก็ได้ ปลดอยู่นอกก็ได้ซะ นี่ฮอดแล้ว ตอนนี้เฮาก็ฮอดวัดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปนั่งอยู่เทิงอาฮาม
เอา
เดี๋ยวไปหาสาดมานั่งก่อนเนาะ
เอาสิไปใส่ข้าวพระ นั่งรถ
บ่ สาดบ่
บ่
ตอนนี้เฮากำลังสิไปใส่ข้าวพระ ให้นางเตยไปใส่แล้วเฮาสิไปใส่ตามหลัง ບ່ອນໃສ່ข้าวพระทุกคน คนก็บ่หลายปานใดนะทุกคนเพราะเขาเจ้าค่าเกี่ยวข้าว ตอนนี้น้องเตยเพิ่นไปใส่ข้าวพระแล้วก็เอาดอกไม้กับไปหยาดน้ำนะทุกคน ไปนั่งบนนั้นบ่ทางใต้
เอาไหม เอาไปใส่
ใส่ดอกไม้ มาแล้วมาแล้ว นั่งก่อน
ผู้ยับไปนั่งวางนั่นปะ โอ้พรว่างหลายอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่บาตรนะทุกคนให้ผู้ชายเพิ่นใส่ก่อน จากนั้นเราจึงสิไป
ไปบาแต่ ผู้หญิงของ
ผู้ชายก็บ่หลายมีแต่ผู้หญิง นี่จ้ะ ไปต่อแถวกัน
เออ อาจากอัน ดังคนเนาะ อยากขอแผ่เงินไว้สร้างษาแต่ก่อนนั่นแหละอยากได้ผู้เท่าใดก็เอา ยังไงก็แม่นพากันสร้างกันช้านี่แหละ
นั่นละ
ตอนนี้ให้น้องเตยเพิ่นไปใส่เนาะทุกคน แนนก็ใส่แล้วแล้วตอนนี้ เพิ่นก็สิเรียนเป็นแถวเป็นแถวไว้นี่เพื่อ ใส่บาตร มื้อนี้ก็เป็นวันศีลดับเนาะทุกคน เขาเจ้าก็เลยลงมาใส่บาตร แนนสิถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆนะทุกคนนี่ทางเทิงอันนี้เพิ่นก็สิ วาดรูปต่างๆใส่เนาะ อันนี้เพิ่นแผ่เงินเนาะ มันก็สิใส่ แผ่เงินสร้างสาเพิ่นเฮ็ดทางเข้าวัดนี่ล่ะวะ เพิ่นสร้างทางเข้าวัดเนาะทุกคน เพิ่นก็สิแผ่คนลงมาทุกๆวันศีลเพิ่นก็สิแผ่เงินสร้างทางเข้าวัด คนเฮาสิไปบริจาคเนาะเงินที่เฮาเหลือซื้อไม้กันสั่น
เหลือ
บริจาค
40,000เนี่ย
40,000 กีบอ่ะ เฮาอัน เพิ่นกำลังสิสร้างทางเข้าวัดตอนนี้เนาะเฮาก็เลยบริจาค
สร้างทางแบบทางคอนกรีตเนาะ
ตอนนี้ทางก็ลุกลางแห้งลงวัดกะ
เอาสาธุโปรโมทนานำเด้อออกตนญาติโยมเพิ่นปิดทองหลังพระเพิ่นบ่ให้บอกชื่อเพิ่นว่า <laughs> บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮงสาธุโปรโมทนาปัจจุปัจจัยสร้างทางพัฒนาถนนหนทางเนาะต่อยอด บุญค้ำบุญชูบุญอยู่บุญชนบุญหักษาเทวดาหักษาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมความปรารถนานั้นขอให้เจ้าจงสำเร็จจงสำเร็จเน้อ
สาธุ
พอแหละหายหลายมันสิเบิดพร
<laughs>
พอแหละให้หลายเพิ่นมันสิเบิดพรเพิ่นวะ
เอาพรเก็บไว้เทื่อหน้าพร้อมเนาะ ทางเฮาก็
ตอนนี้ก็ไปบริจาคแล้วนะทุกคน
ไปคือ ไป
จากสร้างถนนหนทาง100,000 กีบสาธุพอดีเป็น635,000เด้อ
ตอนนี้เพิ่นสรุปเงินบริจาคมื้อนี้นะทุกคน
6 6 3 5 0 0
63500
635,000
635,000 วัน
350
350
รวมมื้อนี้บริจาคมื้อุนี้แต่ละคน
สาธ
บ่แม่นเพิ่นบอกเลขเด้อ
ทำมาค้าขึ้น
แม่นเพิ่นบอกเลขเด้อรวมเงินบริจาคอันนี้ ตอนนี้ก็เฮาก็ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวสิลงไปหยาดอยู่หลุมอีกเทื่อนึง มืด มืดแท้มืดแท้มืดแท้ เออเตยเตยกำลังสิถามหาว่าเกิดว่าอยู่ไส <laughs> อยู่บนปะไว้อยู่นอก นี่ ก็คือเดินวัดของเฮามีต้นโพใหญ่ๆเนาะทุกคนสี่ต้นอยู่ทางหน้าแล้วก็อยู่ทางหลังนำ พาในติเตยคือมาย่างไวแท้ เตย นี่ทุกคนต้นโพใหญ่ๆเลย อันนี้กำแพงนี่เพิ่นหักกะสร้างแล้วนะทุกคน ให้น้องเตยเป็นหยาดน้ำกัน อันนี้คือบริเวณวัด ทางหลังตอนนี้ ทางบนก็มีต้นโพสองต้น ถือว่ากว้างเติบนะทุกคน วัดเฮากันนะ ตอนนี้เฮาก็ปลดแมสแล้วนะทุกคนเพราะว่าเฮาอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่งอัน ข้างหลังเนาะทุกคน
ฮอบบริเวณเนาะ
เดินวัดเฮาก็สิประมาณนี้กว้างเติบ
แล้วก็มีหญ้าพร้อม
ทางนี้ค่ะมีหญ้าอันนี้
เพิ่นเสียเทื่อนึงแล้วแล้วมันขึ้นมาอีก
ทางนี้ก็สิมีต้นโพสองต้นนะทุกคน
ต้นโพเป็นสี่ทิศเลยเนาะ
ข้างหลังก็มีสอง
อันนี้ต้นโพเกิดมาแบบว่าไผเกิดมาก็เห็นนะในบ้านอาหงนะ
เออแม่น
บ่ฮู้ว่าไผผู้ปลูกไว้วัดคือกัน แต่ว่านี่เพิ่นมาสร้างใหม่เนาะ
ครับครับอันนี้
มาเฮาก็
ประมาณนี้นะทุกคน ย่างไปเบิ่งข้างในนี่ย่างไป วางนั่นไหนเด้อ
นี่เนาะมีสี่ทิศแบบนี้ ใบโพธิ์ห้ามปิดเด้อพี่น้อง นี่ก็ลงมาใส่บาตร หยาดน้ำเนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิปิดส่ำนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวเซโน OK เด้อตอนนี้เราก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
เรากำลังสิเมื่อเนาะ
เนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิเมื่อ บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ฝากสองเด้อ สาวลาวเซโนอาร์ติสเข้าไปติดตามกันได้เด้อ
บ๊ายบาย